สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาแล้วมาแล้ว KUBOTA L5018ทั้งคู่นะครับ15 ไร่นะครับวันนี้ ก็ประมาณ5 โมงเย็นละ เมื่อเช้าออกไปได้ประมาณสัก30 ไร่นะครับวันนี้ก็มาอีก15 ไร่นะครับ โอ้ยน้ำค่อนข้างจะน้อยไปนะครับ นี่นะครับ ที่จัดรูปสวยๆนะครับตรงเป๊ะ นี่นะครับที่เราเคยนำเสนอไปนะครับ ใบปั่นเพกาซัสนะครับ เก็บรายละเอียดมุมคณานะครับ พวงมาลัยครับพวงมาลัย เอ๊ะไหนดูพวงมาลัยหน่อย เท่าไหร่เนี่ย200แล้วสั่งซื้อได้ อ๋อซื้อได้เลยครับ ซื้อได้เลยครับ Lazada โอ้มองไม่เห็นยี่ห้อแล้ว อันนี้เป็นใบปั่น ตาเพชรนะครับ นี่ของพี่เอเขาขยันจังเลยหมู่นี้ มีอะไรมาให้เห็นเรื่อยๆนะครับ โอ้รู้สึกว่าวันนี้ได้งานนะเนี่ย นี่ได้กูหูแล้ว2 คันเลย ไปไหนก็ไปด้วยกันนะครับ นี่นะครับร่องรอยที่ปั่นไปแล้วนะครับเสร็จแล้ว เหลืออีก 2-3 กระทงครับซ้ายมือเรา โน่นใช้เสาไฟฟ้านะครับ ก็ค่าตอบแทนนะครับ230ต่อไร่นะครับ โอ้โห สูบน้ำไม่ทันครับปั่นแห้งเลย โอ้สวยมากครับที่สวยมาก นี่มีรากดินมากบปักให้ด้วยนะครับ ฝีมือ พัฒนาขึ้นเยอะนะครับ นี่นะครับกำลังลากดินมากบปัก บริเวณนี้นะครับ เพราะว่าไม่ได้เอาใบดันหน้ามา ยังอยู่ที่ไผ่สิลุนนะครับ ไปไกลไม่ได้ครับเดี๋ยวหลง เนี่ยวนเวียนวนเวียนอยู่แถวนี้นะครับผมอะ นี่นะครับทั้งสองคันก็ลากดินมา ไว้บริเวณนี้นะครับเป็นปัก ลากให้แกหน่อย เจ้าของมัวแต่ไปปั่นจักรยานนะครับ ชอบจังเลยจะไปโอลิมปิกก็เปล่าไม่รู้ นี่เก็บชายคันนะครับ นี่ ลากดินให้ด้วย ก็เก็บริมคันนะครับชายคันครับเดี๋ยวไปเริ่มกระทงใหม่กัน แม่อากาศแบบนี้ค่อยน่าทำงานหน่อยนะครับ กลางวันจัดก็ไม่ไหวโอ้โหร้อนจัดเลยครับ มาพักผ่อนก่อน วันนี้ไม่คุยกันเลยจอดคุยกันก่อนไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ถุงปุ๋ยชาวนาเก็บนะ เริ่มติดแล้วมาหนึ่งใบ มาจอดคุยกันก่อน มาจอดคุยก่อน
มา ล้อเล่นกันสิทั้งว่า
พักกินน้ำกินท่าก่อน เพราะว่าปกตินี่จะไม่จอดอย่างนี้นะจะจอดกลางนาแล้วก็คุยกัน นี่คือสไตล์เรา ไม่เร่งไม่ ร้อนสักเท่าไหร่นะครับพอได้พอได้
เออมึงก็ต้องเข้าใจดิ ฮะว่าอะไร
หลังจากที่ ทำการโม้เสร็จก็ลุยต่อนะครับ หมดคณาหมด แล้วก็เปิดใบปั่นไปซะด้วย ไปลุยต่อครับ ก็จะมีช่วงตรงนี้นะครับหัวงานบริเวณตรงนี้นะครับ เนี่ยที่มีน้ำขังอยู่นี่อาจจะ หล่มหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเพราะว่ารอยรถเกี่ยวเขาบิดไว้นะครับ นั่นแหละครับเพื่อความปลอดภัย ต้องถอยหลังปั่นเอานะครับ ป้องกันไว้ก่อนนะครับปลอดภัยไว้ก่อน ถ้าไม่แน่ใจก็ให้เลี้ยวตัดตรงนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าให้เลี้ยวตัดแต่จะตัดหรือเปล่าไม่แน่ก็ไม่แน่ใจนะครับ ให้ตัดไปแล้วเฉี่ยวบริเวณตรงนี้เอาเพราะว่าไม่รู้ว่า รถเกี่ยวเขาเกี่ยวตอนมีน้ำนะครับ มีแค่ตรงนี้นิดเดียวนะครับเผื่อ จะฉุกเฉินนะครับก็เลยเดี๋ยวจะให้ หรือว่าถ้าไปได้ก็ไปนะครับ มาแล้วนะครับ เพื่อความปลอดภัยครับจะได้ไม่เสียเวลา นั่นให้ตัดไม่ตัดตัดสินใจลุยเลยนะครับ นั่นไปงัดถุงปุ๋ยมาอีกใบแล้ว นั่นแหละครับต้องตัดแบบนั้นนะครับ แล้วก็เฉียวเอาหรือว่าถอยหลังแย่เอานะครับ ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับปลอดภัยไว้ก่อน นั่นแหละครับต้องไปแบบนั้น เราให้เอไปเมื่อกี้ไม่ยอมไปนะครับมาจับงานแล้วหวาดเสียวนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ แต่อย่างนั้นแหละ ถอยหลังแย่เอา ใบปั่นก็ยังใหม่อยู่นะครับ น่าจะเป็นงานที่สองแล้วมั้งเนี่ยงานที่สองงานที่สามแล้วครับ งัดมาเป็นริมๆเลย ความคมยังมีเยอะนะครับ โอ้โหมาคู่กันเสียงก็หึมนะครับ ปั่นด้วยโลสี่นะครับ นั่นแหละครับแย่กันหน่อย <laughs> ยังไม่ออกเลยถุงปุ๋ยติดใบปั่นอยู่ทั้งคู่เลยนะครับ ไปลุยไป อันนี้หลุดไปแล้วนะครับถุงปุ๋ยหลุดไปแล้วครับ หมดกระปักนี้แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ชายคลองนะครับ ชายคลองชลประทานนะครับ มาลองฟังเสียงดูนะครับ นี่ก็สูบมาเป็นอาทิตย์แล้วนะครับไม่รู้หายไปไหนหมด น้ำ โอ้โหถ้าเป็นใบเก่าๆนี่ไม่ต้องเลยเลิกคุยกันเลยนะครับดินก็ค่อนข้างจะแข็งด้วย เหลืออีกนิดเดียวนะครับใส่งานแล้ว น้ำมันเอก็ใกล้จะหมดแล้ว อ๋อลืมบอกไปนะครับคณาหมาตกนี่วิ่งใหม่แล้วนะครับ วิ่งใหม่ทุกคันเลย วิ่งคันนี้วิ่งนะครับ X วิ่ง ก็เหลือเก็บรายละเอียดชายคันนะครับ แผนว่าเสร็จนะครับวันนี้ได้งาน พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับขอบคุณทุกท่านนะครับติดตาม สวัสดีครับ